ภาคสองเลยดูกู
มันหายอ่ะ ไปได้แล้วจะถามอะไร
ไปเถอะเร็ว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 
เออ
ไป
เดี๋ยวจะไม่รอเลยช้าอยู่ได้
ทำไมรถสตาร์ทไม่ติด รถสตาร์ทไม่ติด
น้ำมันหมดเหรอ
เอ้ยเอ้ย ไอ้บีท
เอ้ย
ไอ้บีทปิดเกียร์ เบรกเกียร์ กี
น้ำมันหมด นี่มีน้ำมัน เฮ้ยมันมันใช่แก๊สไหม มันไม่ใช่มันคือน้ำมัน น้ำมันที่มันเป็นแก๊สอะ
โอ้ยทำไมไม่เบรกเกียร์เลย
เฮ้ยเอ้ย หมดปีมือ
เฮ้ยแต่เองเราเจอน้ำมัน
อันนี้มันออย
ดูดีๆ
โอ้ยรถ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 เนี่ย
โอ้ยใครมันกดเบรกอะ
เออ
<laughs> เมื่อกี้เรากดเบรกเกียร์แล้วว่าใครมันกด
ไม่รู้เราไม่ได้ขึ้นรถเลย ไอออโต้หัวล้อ เออโต้หัวล้อโต้น่าจะ ไม่เห็นออโต้ปีนเข้าไปอ่ะ ไม่จริงนะเราก็เห็นเหมือนกันเหมือนเห็นหัวล้อโต้ปีนเข้าไป
อย่าไปโทษเพื่อนเพื่อนอย่าไปโทษกัน เติมน้ำมันก่อนดิ
เฮ้ยอย่าเติมมั่วเดี๋ยวรถมันก็
ออโต้อันนี้มันอ่านว่าอะไรออโต้ ออโต้เร็ว มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ออโต้รู้ ลองเติมไหม นี่
อย่าเติมมั่วนะ ไม่ให้ออโต้มันอ่านก่อน
น้ำมันมันคือน้ำมันปกตินั่นแหละ
เออ
เออถ้าเติมแล้วรถไม่ติดเราก็ไม่รู้นะเราช่วยไม่ได้ถ้าเติมแล้วรถไม่ติด ไอเบสมาเลยเบสเดินมาแล้ว เฮ้ยอย่าเปิดฝาดิน้ำมันมันไหล
แล้วเราจะเติมยังไงอ่ะ
มันมันไหลที่มันเปิดแล้วเนี่ย เนี่ยเหลือแค่โอ๊ย
โอ้ยเปิดฝาให้หน่อยดิกด E เปิดฝาให้หน่อย
เปิดได้แล้ว
โอ้ย
มันเปิดแล้วเอ้ย
เอ้ยทำไมใครมันปิด
ไม่รู้เว้ย
มันเติมยังไงของมันวะ
อะไรวะน้ำมันหมดทางไอ้
ใครมัน ใครมันปิดอ่ะ
ไม่รู้ เอาดีเซลเติม
ใครมีใครมีใครมีเครื่องยนต์ดีใครมีเครื่องยนต์ วี แปด วะ
เหมือนเราจำได้เราเครื่องยนต์สำรองมานี่อันนี้เครื่องยนต์สำรองเหรอ
มันไม่ใช่เครื่องยนต์ วี แปด อะ
มันไม่ใช่เครื่องยนต์มี
มีแปดอยู่นู่น
ฮะ
เฮ้ยมีแปด มีแปดอยู่ในห้องน้ำ
ไปเร็วๆ
เร็วหมด
ใครดันรถเป็นมาช่วยดันรถหลังหน่อย
ไปดันรถไป ช่วยดันช่วยดันช่วยดันดัน ดัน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 
ถอยอีก
ไอ้ผีช่วยดันเฮ้ยไอ้เบสก็ช่วยดันหน่อยดิเฮ้ย
มันต้องเลี้ยว
<laughs> ถอดเลยถอดเลยไม่ต้องใช้แล้วถอดเลย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราช่วยดัน
ใครก็ได้มันต้องมีคนไปดันข้างหลังหนึ่งคน
โอ้ย
รถเนี่ยรถเดินไล่แล้ว
โอ้ย
เอ
รถเดินได้แล้วประตูหลุดข้าง
อ
เฮ้ยใครบดใครกดเบรกเกียร์
ไอออโต้
ไอออโต้
เออ
มันไม่ดึงเบรกเกียร์วะ
โอ้
ไปช่วยกันดัน
เอาอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
ใส่ดิ
ไออ่อนล้อไอแตม
มันกดก็มันกดผิด
ใครกดเบรกเกียร์
ไอออโต้จะดึงเบรกเกียร์เพื่อ
เอ้ยใครวะ กวิน
ใครมันดันเบรกเกียร์วะ ออโต้ไม่เกี่ยวออโต้ไปนั่งหลัง
เฮ้ยอะไรนี้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยลงมากันทีละคนสิเว้ย
เออลงมาช่วยกันดัน
ไอเบสไม่ใช่แล้ว
ไปนั่งด้านหลังเลยมันจะเกี่ยวเลยออโต้น่ะ
เออ
เดี๋ยว
เอ้ย
ปืนปืนหล่น ไอเบสอย่าดันข้างหน้าดิ
เออเดี๋ยวก็ต้องไปเริ่มใหม่อีก
เราไม่ได้ดันเราดึง
ดึงอ่ะโอ้โห
เฮ้ยไอโอไอเต็ม ไอวอต้า
ก็ดันรถอยู่เนี่ยแล้วก็ดันดันข้างบนไง
มันดันได้ไหมไม่ได้
แล้วที่รถไหลนี่คือ
ไอ้ทุกคนไม่ต้องดันให้เต็ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รถปิวขึ้นฟ้านะ
อย่านะ
เดี๋ยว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 เราไปเดี๋ยวเราไป
ไอออโต้จะเข้าไปทำไม
ไอออโต้ไปด้านหลังเลยไม่ไปดัน
โอ๊ย
ดันไป เครื่องวีแปดอยู่นี่
ไหนเครื่องยนต์ วี แปด
แปดอยู่นี่
ก็ยังไม่ทันสักทีเวลามันก็หมด
เวลาลงลูกย่าจะขึ้นแทน
นายเครื่องยนต์ วี แปด
เวลาลงแล้วย่าจะขึ้นแทน
อันนี้มันไม่ใช่ วี แปด
แต่มันเป็นแต่มันก็แต่มันเป็นเครื่องรถตู้ไงมันคือเครื่องของรถตู้
เนี่ยถุงน้ำร้อนเวลาจะถามหา
ไปเลยเครื่องรถตู้
วาง เออ
จะไปไม่มันน้ำมันเนี่ยมันยังหมดอยู่เลยเนี่ยไอ้น้ำมันเนี่ย
ไปเป็น
เตารีดเราเจอเตารีด มันไม่มีใครเติมเติมเนี่ยมันไม่มีใครเอามาเติมอ่ะแก๊สอ่ะ
แต่แกดูสิทำไมมันผสมกันน่ะมันมีแก๊สน้ำอะไรเนี่ย แก๊สน้ำมันแล้วก็ดีเซลน่ะ
ออย
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็ดีเซล
เงี้ยว
อะไรวะเนี่ยต้องไปเริ่มใหม่อีกเหรอ
เงี้ยว เงี้ยวกัด
มันมีสาม
ไหนอยู่ไหน
มีสามมีสามวิธีคือให้ให้คนหนึ่งจะไปหาน้ำมัน
โอเคครับเดี๋ยวผมต่อภาคสามมันไปเลยไม่รู้